สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้รหัสตัวกล้องนะครับ ถ้าเกิดว่ากล้องติดรหัสผ่านแล้วจะแก้ยังไง อันนี้เป็น EZIP นะครับ เป็นของ แบรนด์ลูกของ DAHUA นะครับผม แต่จริงใช้แบบนี้ก็ของ DAHUA ก็ได้นะครับ วิธีการนะครับ อันนี้มันมี 2 วิธี วิธีที่ 1 ก็คือ short board อย่างนี้นะฮะ วิธี 2 ก็คือ Export ไฟล์ออกมานะครับ วิธี short board จะเป็นยังไงนะครับ ช่างต้อม
วิธีช็อตบอร์ดก็ไม่หาสายตัว U นะครับ เป็นสายทองแดงสายไฟเล็กๆ ที่จะสามารถเข้าแผงวงจรตัวนี้ได้นะครับ มันจะมีสล็อต2ตัว ซึ่งทางโรงงานเนี่ย บางรุ่นเขาก็จะมีการใส่ตัวปุ่มกดมาให้เพื่อ reset แต่บางรุ่นก็ไม่มี
ครับ ครับ
นะครับ บางรุ่นก็ไม่มี
รุ่นที่มีปุ่มกดจะเป็นรุ่นที่เป็นปรับเลนได้หรือใส่ SD card นะครับนะฮะ
ถูกต้องครับผม มันจะมีช่องนะครับ
นี่นะฮะเราช็อตตรงนี้นี่เสียบเข้าอย่างนี้นะครับ
เนี่ยครับ เสียบเข้าด้วยกันนะครับ
เสร็จแล้วก็ให้ทำการต่อ power เข้าไป หรือเสียบสวิตช์ PV ก็ได้ ให้มันทำการขึ้นระบบ แล้วเดี๋ยวมันจะช็อตบอร์ดกันเอง อย่างนี้
แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณสัก10 วินาทีก็ได้ครับ
มันจะมีอาการอะไรฟ้องไหมครับ
ถ้าเป็นกล้องที่มีความเร็วของ IR ครับแสง IR มันจะขึ้นแล้วรอมันดับไป นะครับแต่ถ้ามันไม่มีแต่ถ้ามันไม่ขึ้นถ้าเป็นกล้องที่ความเร็วแสงไม่พอถูกไหมครับค่าลักถ้าค่าลักมันเยอะเนี่ยมันก็จะไม่ติด
ครับ
IR มันจะไม่ติดให้เรานับในใจของเราไปเลย10 วินาทีถึง20 วินาที
ครับ
นะครับ จากนั้นก็คือปลดสายออก นะครับแล้วก็ ถอดสายนี้ออกนะครับแล้วก็เสียบดูได้เลยครับ
ลองเสียบดูครับ อันนี้พอเราช็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อสายแล้วนะฮะ ก็ทำการต่อกล้องเข้ากับระบบ แล้วก็เข้ามาที่แอปตัวนี้นะครับ ของอันนี้เป็นของ DAHUA นะครับ Config 2 กด
ของหน้าหัว ครับ
Config 2 ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เขาก็จะขึ้นมาบอกว่า IP ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมฮะ ตรงนี้
เราจะให้เรา uninstall ใหม่
ให้ทำการ ลงทะเบียนเนาะ installing อันนี้เพิ่งลงทะเบียนนะที่พี่จะไปใช้อยู่
โอเค
นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เอาไอ้นี่เฉยบอกเฉยอ่ะพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะให้ install
ไอ้ install เลยก็ได้แล้วจำรหัสไว้ให้หน่อย
รหัสเดิมไป เนี่ยครับยังไม่ต้อง install ก็ได้คุณก็ใส่รหัสผ่านใหม่
อ๋อ
นะครับใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไปเลยนะครับอีเมลถามว่าช่องนี้อีเมลสำคัญไหมถ้าคุณเป็นคนที่จำได้ให้คุณใส่อีเมลนี้ไป
ครับ
เวลากล้องมีปัญหาครับมันจะเรียกส่งกลับอีเมลนี้
อ๋อ
เวลาที่เราจะคืนค่ากล้องหรือว่าอะไรหรือว่าจะ report password เนี่ยมันก็จะส่งมาที่อีเมลนี้ให้เราเลย
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่เราก็ต้องไป export ไฟล์ออก
อ๋องั้นแนะนำไม่ติ๊กดีกว่า
ใช่ครับผมโอเคครับผม
นะครับไม่ติ๊กนะครับ โอเคครับ